สร้างประเทศได้โดยที่ไม่ต้องขอเงินจากต่างประเทศเลยแม้แต่นิดเดียวเพราะว่ามีคนยิวกระจัดกระจายไปทั่วโลกแล้วเขา ส่งเงินเหล่านั้นมาสร้างชาติแล้วเด็กๆของเขานะครับ ถูกสอนพระวจนะตั้งแต่เด็กๆสอนพระสัญญาของพระเจ้าเขาคือลูกหลานของชาวยิวพระเจ้าทรงสถิตอยู่กับลูกหลานชาวยิวทุกคนสติปัญญาของพระเจ้าทั้งหมดอยู่กับชาวยิวทุกคน วันนี้ผมอยากจะบอกว่าสติปัญญาของพระเจ้าแห่งอิสราเอลผู้สร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลกและใครก็ตามที่เชื่อในพระนามพระองค์คือพระเยซูคริสต์ คนนั้นจะรับสติปัญญาจากพระเจ้าอาเมนไหม ใครอยากได้ยกมือขึ้น รับไปด้วยความเชื่อ อาเมนไหมครับ รับไปด้วยความเชื่อ ผมเชื่อมั่นว่าลูกของผม เป็นของประทานจากพระเจ้า ลูกของผมเป็นอัจฉริยะ เพราะว่าทุกคนมีความเป็นอัจฉริยะอยู่ในตัวอาเมนไหมครับ เพราะพระเจ้าทรงสร้างแต่ขึ้นอยู่กับว่าใครจะค้นพบการทรงสร้างของพระเจ้าในชีวิตของเขาได้ บางคนพบไม่ได้เพราะว่ากรอบของวิถีโลก มันดึงเขา กรอบของวิถีโลกมันครอบเขาอยู่มันทำให้เขาไม่สามารถระเบิดศักยภาพหรืออัจฉริยะที่อยู่ในตัวเขาได้ แต่ชาวยิวไม่เป็นอย่างนั้นชาวยิวระเบิดศักยภาพ ผ่านทางถ้อยคำของพระเจ้าพระสัญญาของพระองค์ นี่ผมยังไม่ได้พูดพระคัมภีร์ใหม่เลยเนี่ย แต่เกิดอะไรเกิดขึ้นครับ ชาวยิวรักพระเจ้า เขาอ่านพระวจนะคำของพระเจ้าเนี่ยโยกไปโยกมาทำได้ดูด้วยนะครับ เขาแสดงความมุ่งมั่น นะครับ ลองกลับไปทำได้ไหม ท่าแห่งความมุ่งมั่น นะครับอ่านไปหน้ามืดเลย นะครับ ผมก็จะบอกว่าอะไรครับ พระเจ้าทรงรักชนชาติอิสราเอล และพระเจ้าอวยพรให้เขาเนี่ยครับออกจากการเป็นทาสในอียิปต์และเข้าไปสู่การยึดดินแดนแห่งพระสัญญาของพระเจ้า เป็นความสำเร็จไม่ใช่ด้วยกำลังของมนุษย์เท่านั้นแต่เป็นกำลังที่พระเจ้าให้กับเขาอาเมนไหม เด็กๆอยากได้ไหม
ยา
อยากได้ยกมือขึ้น คุณต้องเชื่อก่อน คุณต้องเชื่อว่านี่คือสิ่งที่นั้นมาจากพระเจ้าและคุณเชื่อว่าคุณเป็นประชากรของพระเจ้า ถ้าคุณไม่ใช่ประชากรของพระเจ้า ถ้าคุณอยากได้คุณต้องทำดีกับคนของพระเจ้าก่อน อันนี้จากพระคัมภีร์นะผมไม่ได้พูดเอง เพราะฉะนั้นนะครับชาวยิวจึงไปอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่จึงไปนำความเจริญรุ่งเรืองในทั่วโลก ประเทศอเมริกานะครับ ครึ่งประเทศเป็นยิวใครอยากจะทำให้อเมริกาล่มจมมีอยู่วิธีเดียว นำเงินของชาวยิวออกจากประเทศไหม เพราะว่าพระเจ้าทรงสร้างเขาจากถ้อยคำของพระเจ้า ทีนี้มันเกี่ยวอะไรกับเรา พี่น้องครับ มีคำพยากรณ์หนึ่งมาบอกว่า พระเจ้าจะทรงทำให้มวลมนุษย์ทั้งปวง ได้รับการช่วยกู้ การช่วยกู้นั้นผ่านมาทางชนชาติอิสราเอลตามพระคัมภีร์นี้ และผมกำลังบอกว่าชาวยิวถึงแม้ว่าเขาจะมีความเป็นอัจฉริยะ แต่เขาก็ถูก เรียกไงครับเขาก็มีความรู้สึกว่า เขาต้องถูกปลดปล่อย เขารอคอยคนหนึ่งที่เขาเรียกว่าพระเมสสิยาหรือพระผู้ช่วยรอด หรือถ้าเกิดคนไทยมองก็เรียกว่าอะไรครับพระศรีอาน โอเคผมคงไม่พูดถึงเรื่องพระศรีอานเด็กอาจจะไม่เข้าใจ เรายังไม่เข้าใจถึงสิ่งที่พระเจ้าทำกับเด็กยิวหรือชาวยิว แต่สิ่งที่เราเข้าใจก็คืออะไรครับ พระเยซูคริสต์เจ้า ทรงเป็นพระสัญญาของพระเจ้า ทรงเป็นพระสัญญาของพระเจ้าที่นำการปลดปล่อยมนุษย์ออกจากการเป็นทาส ทาสอะไร ทาสของกฎของโลกนี้เรื่องเวรกรรม เรื่องเจ้าผู้เจ้าบุญนายคุณเรื่องคำสาปแช่งมรดกตกทอดจากบรรพบุรุษ ทุกวันนี้คนมันคนมันไม่เจริญเพราะมันติดอยู่กับความรู้สึกวัยเด็ก ทำอะไรบางอย่างของพ่อแม่หรือแม้แต่บางสิ่งบางอย่างที่ทำให้ตัวเองเนี่ยถูกยึดติดกับบางสิ่งบางอย่างจนไม่สามารถทำตัวเองก้าวออกไปสู่การรุ่งเรืองในอนาคต เด็กก็จะถูกมองว่าเป็นเด็กวันยังค่ำ เด็กๆรู้ไหม นะครับ อย่างมาร์คซักเคอร์เบิร์กเนี่ย มาร์คซักเคอร์เบิร์กเนี่ย เขาอายุ ยี่สิบสาม ปี เขาเป็นวัยรุ่นที่มีอิทธิพลสูงสุดของโลก เขาคือชาวยิว พูดอย่างนี้เนี่ยฉันไม่ใช่ยิวนี่หว่า ผมกำลังจะบอกว่า ในวันนี้โดยทางพระเยซูคริสต์ โดยทางพระเยซูคริสต์ พระองค์มาบนโลกนี้และผูกถูกตรึงบนไม้กางเขน เพื่อไถ่เราออกจากเวรกรรมความผิดความบาป และคำสาปแช่งทุกอย่าง ผมกำลังจะบอกว่าอะไร พระเจ้า ถูกตรึงบนไม้กางเขน และพระองค์บอกว่าสำเร็จแล้วจ่ายหนี้หมดแล้ว จ่ายหนี้หมดแล้ว จ่ายหนี้เวรกรรมให้พี่น้องหมดเลย เอาไหม อาจจะไม่เอาก็ได้ แต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่เอาตายไปจะรับผิดชอบยังไงไหวเนี่ย เอายกนิ้วมาสิบนิ้วนี่สูตรเดิมสูตรของผม ใครเคยโกหกใครเคยขโมยของใครเคยทำอะไรไม่ดีต่างๆผมเลยจะถามว่าทั้งชีวิตนี้คุณคิดว่าคุณจะได้ไปสวรรค์ป่ะ คิดหรือเปล่า จะได้ไปป่ะ การันตีได้ไหม หลักคำสอนศาสนาอะไรก็แล้วแต่ผมบอกให้เลยว่า บอกกับมนุษย์เลยว่า ไม่รอด ถ้าอยากจะรอดคุณต้องทำให้ได้จำไว้นะครับสำหรับผมมีความเชื่ออย่างว่า ใครเชื่ออะไรกฎบัญญัตินั้น ที่คุณเชื่อนั้นจะจัดการคุณ
ไปไม่สบายเหรอ
เช่น ถ้าคุณเชื่อถ้าคุณไปเรียนสถาบันหนึ่งถ้าสถาบันนี้บอกว่า เด็กนักเรียนทุกคน เด็กนักเรียนทุกคน
เข้า
ต้องพูดภาษาอังกฤษให้ได้หมดทุกคนก่อนเข้าโรงเรียนถ้าใครทำไม่ได้ ห้ามเข้า ถ้าคุณยังเชื่อเข้าไปอยู่ในโรงเรียนนั้นผมบอกให้เลยว่า คุณไม่มีทาง คุณไม่มีทาง ผมไม่ได้พูดถึงหลักศาสนานะครับแต่ผมกำลังจะบอกเด็กๆคุณอย่างนี้ว่า พระเจ้าพระเยซูคริสต์ ทรง มาบังเกิดบนโลกนี้ถูกตรึงบนไม้กางเขนเพื่อไถ่ความผิดบาปเราแล้ว เชื่อไหม ถ้าเชื่อผมกำลังจะบอกว่า พระคัมภีร์ตอนนี้ที่พระเจ้าทรงทำกับชาวยิวพระคัมภีร์เล่มนี้พระเจ้าทำกับชาวยิว พระเจ้าจะทำกับ เราทุกคน ด้วยเช่นกัน ที่ผมพูดนี้ไม่ใช่เพื่อความสำเร็จแต่ผมกำลังจะบอกความจริงกับพี่น้องอย่างหนึ่งว่าอะไรครับ เตรียมลุกขึ้นเพื่อประเทศไทยพี่น้องพูดสิครับเตรียมลุกขึ้น
เตรียมลุกขึ้นเพื่อประเทศไทย
เพื่อประเทศไทย ทำไมโยงมาถึงประเทศไทย พี่น้องคิดว่าประเทศไทยตอนนี้กำลังจะเกิดอะไรขึ้น อันนี้ไม่พยายามพูดการเมืองพูดการเมืองให้น้อยที่สุด คิดว่าจะเกิดอะไรขึ้น เอาแว่วๆนะเอาแว่วๆอ่ะ ผมไม่รู้พี่น้องอยู่ฝั่งไหนนะแต่พี่น้องฟังผมว่าคริสเตียนอยู่ฝั่งพระเจ้า เราไม่อยู่ฝั่งไหน แต่เราอยู่ว่าการฟื้นฟูในประเทศไทยก็คือ เราต้องการเห็นความรักของพระเจ้าเข้าครอบครองไม่ว่าเขาจะอยู่ฝั่งไหนอาเมนไหมครับ
อาเมน
เพราะนั้นอย่าเลือกข้างว่าอยู่ฝั่งไหนโดยเฉพาะ คริสเตียนนะครับเพราะว่าประเทศชาตินี้เป็นความรับผิดชอบของคริสเตียนที่จะต้องลุกขึ้น เพื่อนำการเปลี่ยนแปลงและเด็กๆเหล่านี้ ถ้าคุณ รับพระคุณของพระเจ้า คุณจะได้เป็นบุคคลที่พระเจ้าจะทรงอวยพรให้ไปอยู่ในจุดแห่งการเปลี่ยนแปลงเพราะฉะนั้นวันนี้คุณต้องลุกขึ้นวันนี้ เตรียมตัวลุกขึ้นวันนี้เพราะพระเจ้ากำลังเตรียมแผนการสำหรับอนาคต พระเจ้าต้องการสำหรับคนที่พร้อม วันนี้เด็กๆครับ ลุงเด่นอาเด่นพี่เด่นน้าเด่นวันนี้นะครับอยากจะบอกว่า เราทุกคนต้องเตรียมพร้อม และคุณครูคุณครูคุณครูอยู่ไหนยกมือขึ้น คุณครู คุณครูอยู่ไหนครับ ชูมือขึ้นครับ ก็เห็นหน้าสวยๆหล่อๆนะครับ อ่าคุณก็เป็นคุณครูนะครับคุณครูเป็นคุณครูก็เป็นทุกอย่าง นะครับอ่านะครับผมกำลังจะบอกกับพี่พี่น้องที่เป็นคุณครูทุกคนว่า คุณครูมีความรับผิดชอบนะครับ ในการเตรียม ลุกขึ้นเพื่อประเทศไทย เด็กๆเหล่านี้ฟังดีๆ คุณทำได้สองอย่าง คุณจะเป็นความหวังของประเทศ หรือเป็นภาระ พูดตรงๆนะ มีเด็กเด็กเนี่ยเหล่านี้เติบโตขึ้นมากี่เปอร์เซ็นต์แล้วมันเป็นภาระของประเทศบ้านเมืองมันจะแย่อยู่แล้ว